สวัสดีครับ FC ช่องคนฮักหวยนะครับผม ก็สวัสดีทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกคนครับ วันนี้ลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นยังไง ผมมีแนวทางมาฝากครับ วันนี้ ตัวเลข4ตัว4 5 8 9นะครับแนวทางลาวพัฒนา4กับ5แล้วก็8กับ9งวดที่แล้วผมให้เข้าไปที่วิ่งรูดก็คือ8นะครับแต่ว่าตัวเจาะจับชุดไม่โดนนะครับ งวดนี้ผมให้วิ่งไปที่4กับ5นะครับ4กับ5ตอนแรกว่าจะเลือก8 9เอา4กับ5 4กับ5ชุด2ตัว อันนี้ก็คือเลขในตารางนะ0 4 9 1 5 8ชุด2ตัวผมให้ไปที่4 0 4 1 4 8 4 9 5 0 5 1 5 8แล้วก็5 9 5 9นะครับ8ชุดนะครับ ตัวที่ชอบจริงๆผมคิดว่านะ ไม่ จับคู่ไม่โดนมา2งวดละอ่ะ 2-3 งวดแล้วมั้งเนี่ยหวยลาวก็ไม่ปังเหมือนฮานอยนะครับ ช่วงนี้ ไม่รู้จะจับ คู่ให้ถูกไหมครับ48 49 58 59โอเคนะครับ4ชุด แต่ถ้าใครชอบชุดฝั่งตัวรองก็40 41 50 51นะครับ ผมชอบ4ชุดนี้48 49 58 59 4ชุด ชุด3ตัว0 4 8แล้วก็8 5 4ประมาณนี้ครับ0 4 8 8 5 4ถ้าเลขพี่น้องมาก็คือ5 4เลขช่วงนี้มาแปลกๆนะครับ หวยลาว เรียงก็บ่อยเบิ้ลก็บ่อย แอดก็ปวดหัวครับจับคู่ให้ไม่ถูกครับลองดูงวดนี้ครับ48 49 58 59แนวทางครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแนวทางฮานอยเอ้ยไม่ใช่ครับแนวทางลาวพัฒนาครับวันนี้ วันพุธครับ ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆทุกคนครับ สบายดีครับผม